หน้าตาที่คุ้นเคย แล้วก็เสียงบั๊กอีกแล้ว ไม่ไม่คุ้นเคยสิ เพราะว่า ตอนนี้เขาได้อัปเดตใหม่กันแล้วนะทุกคน วันนี้ก็ไปทำอะไรดี เล่นแรงมา <laughs> เห็นแล้วก็ท้อไอ้เหี้ย ฮะ เอาดูบ้ากลัวอะไรอ่ะ พร้อมโยน เอ้ยไม่ใช่ พร้อมเล่น โอ้ย มาเร็วเฮ้ย ไปกันเลยฉันไปเล่นดักสเลเยอร์ฉันต้องการเล่นเด็กสตาร์นี่ ว่องไว ป่าน ป่านอะไรดี ขยับ move ฉันต้องการแบนอาเลน เพราะว่าอาเลนมันโหดเกินไป ใช่ อาเลนโหดมาก อืม ตัวหนึ่งแล้วแต่จะแบนแล้วทุกคน สตาร์ไป <laughs> สองตัวนี้ไม่เคยจะหลุดแบนจริงๆครับผม สตาร์ถอน มีบางครั้งหลุด หรือก็เออ สตาร์เถอะ ฟอร์เดนเล่นง่ายจะตาย หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะ <laughs> โอ้โห มาเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียแล้วกูแบนอาเลนไปด้วยนะ โอ้ น่าจะเอาอาเลนมาแก้ทาง น่าจะได้อยู่มั้ง มาวีลา ย้อนหนอนพัตตันยอน ก็เดี๋ยวบ้านผม บ้านผมเนี่ยฝนตกนะ ก็ขออภัยด้วย เฮ้ย เอาว่ะไฮยาเตะ เล่นดีไม่ดีไม่รู้ไปดูดีกว่า <laughs> ซีโอฟอเรน มาเถอะบอกเลยมา เดี๋ยวจะลำใช่ปะ จะลำช้า ตัดสินใจแล้วผมจะเล่นตัวนี้ก็คือเล่นตัวนี้ฮะ นี่เสร็จไอเทมประมาณนี้ เพราะว่า ก็ไปดูเขาไปดูเขาเล่นแล้วก็มา มานี่นะ คนอื่นจะเชื่อยังไงหนอ จังแม่งไอ้เหี้ยกูเน้นถึก ถึกทนนาน ส่วนรุน รุน ไม่ใช่ดิ พลังแฝง ประมาณนี้ ดูดเลือดแล้วก็เพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่ม เอช พี แล้วก็ฮิวแล้วก็ อะไรวะ คีนะ โดนก็โดนผมก็จะประมาณนี้ จะตามก็เลยอ่ะ เออ ดูดเลือดนะ เน้นดูดเลือดหรือเปล่า ไม่สิ อันนี้ดิ <laughs> กดผิดกดเตอร์กดตกด อันนี้ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ อ่ะ ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมยังอัพไม่เต็มเลยนะ มันเต็มเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะ เออ ฝั่งเขาก็จะไปย้อนคิกซี่ ฟอร์เรน เอรันดอร์ แครี่ ล้วงยาก แล้วก็นาตายา ไปไปดูดีกว่าออกรองเท้ามาก่อนนะ เอารองเท้าวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วจากนั้นผมก็จะออก เผาศัตรูรอบๆนะผมเอามาใช้ในการต่อสู้นะ ระวังตรงนั้นอ้าวจ้าอีหวัดดีฟอร์เรนมาดิฟอร์เรนมาเด้อเออฟอร์เรนลำไงอะเราอะอุ้ย เอาดิเราต้องอุ้ยกระดูกกระดูกกระตุกไม่ใช่กระดูก เราจะตีคีปไปก่อนนะตีคีปเพื่อเพิ่มเวลของเรา เอ้ยเออเวลสองสักทีมามามา มา มา อะไรอะครับไม่มา อะโถเอ้ย โบะนี่ไม่โดน เรียบร้อยเสร็จโจรเสร็จโจร โอเคมันสปินมันเสียสปินมันเสียสปินไปคิดว่ามันเสียสปิน เฮ้ยแต่มันไม่กลับนะ เห็นไหมแบบว่าไม่กลับ หรือเปล่าหรือว่ากลับวะ โอ้ยเปิดมาก็ดูเดือดเดือดพัน อ่ะเช็คผมโอเคไม่มี มันจะกลับไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปแล้วก็ตีมั่วๆไปแล้วนะเพราะว่า มันมีก่อยนะหลังห้านาทีก็เกาะก็หายแล้วก็ตีได้แล้ว จะกลับไปเรื่อยๆไหม <coughs> โอ้ยเสียง ถามว่าเราจะกลับไปดีเลือดไหมไม่ เรียบร้อยฮายาเฟิร์สบัตรไปได้เว้ย ส่งปุ่มมาเปล่าเฮ้ยอ่า มาดิวะมาดิอ้าวอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บกูเนี่ยเจ็บไอ้ จะตายว่ะ Come on มาดิฟาเรนหนอ นี่นี่ execute ไปหนึ่งทีฮิวไปหนึ่งทีผมจะกลับปลาดอกมาเก็บ ดิ เอาไปก็กิน <laughs> ผมติดติดขัดหืองงนะโอเคไปกลับกลับกลับ เออตายคาบ่อไป ไม่คาบ่อดิคาป้อมเออ ไปเดี๋ยวเรากลับไปเรื่อยๆนะผม ฟอร์เรนหนอฟอร์เรนลำไม่ช่ำเลยนะ แต่บ้านผมเนี่ยช่ำแล้วเปียกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ แม่ง โดนไถ่เอา มาดิ ต่อให้เลือดน้อยเนี่ยแล้วเชี่ยอะไรตรงกลางแล้วเนี่ย มาดิ เบิร์นเบิร์นเบิร์นจึ๊บจึ๊บสเต็ปสเต็ปไว้ปาดอกไม่โดนปาดอกไม่โดนที่มันมันอันตีมันอันตีมันตีอันตีอันตีแล้วไงอันตีแล้วไงอันตีแล้วไง อ่ะปาดอกเวอร์นะมาดิ ถอยแล้วเหรอ วิ่งฮิวเดี๋ยวมัน ตายว่ะ ต้องเล่นชั้นเชิงหน่อยอ่าชั้นเชิงอย่างเงี้ยชั้นเชิง อะไรถอยถอย โอ้จะตายเหมือนกันนะเนี่ย ผมต้องเอาเลือดแล้วผมผมต้องเอาเลือดเดี๋ยวหน้า ไม่มีเลือดสู้มันไม่ได้ โอเคเลือด ขึ้นมานิดเดียวอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือไอ้ โอเค มาผมผมกลับบ้านไปเลยแล้วกัน อ่ะอีสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ไปไกลได้มึงไง ซิกซี่เหรอ โอ้ยตีกูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ยออกไป เนี่ยแล้วกูก็จะโดนลมแล้วเนี่ย I'm coming the hell โอ้ยโดนลมมาดิวะ ต่อให้เลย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 ตีมาดิไอ้สัตว์เอ้ยทีนี้ไม่ตีโธ่อุ้ยชิบหายแล้วแม่งสวนกู ไม่น่าไปเล่นเลยเนาะ ปล่อยป้อมแตกแม่งไอ้เหี้ย <laughs> งั้นโอเค บอกไปอะไรยี่สิบหกวิ อีกยี่สิบหกวิจะแพ้แฮ่ไม่ใช่ เราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะผมว่าตัง เราต้องการไอเทมอ่าได้แล้วได้โล่มาแล้ว ครับผม เดี๋ยวเราก็ออกดาบคีไม่สิออกรถเกาะไปก่อน ก่อนออกดาบคีนะ ส่วน อ้าวฟอร์เรนโดนทีหายไปเลย อ๋อสลับมันสลับเลนกันละ ถึงเวลาที่ต้องเอาคืนสินะมาฮายา เอ้ยมากับฉันเราไปด้วยกัน ความฝันเราไปก่อนแกเอ้ย เจ้าชานี่ปล่อยแม่งตายแม่งเลย โอ้ยยอนคือยิงเจ็บแทะ ตอนนี้กูก็ไม่ไหว นี่วาบโชว์วาบโชว์ อ๋อขึ้นบนไป เอ้ยกันบ้านกันบ้านหน่อยเชี่ยบ้านแตกนะ ไอ้ นี่อัดรอบสองนะเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่จะแพ้สองรอบโอ้ เล่นกันยังไงวะเนี่ย มาถึงเวลาคือแล้วฟาเลนติโน ถึงเวลาคือแล้วเจ้าไปไหนล่ะ ฮะ เจ้านี่เข้าไปพ้นหรอกนะ แหมฟาร์มเพลินเลยนะเราอะฟาร์มเพลินเลยฟาร์มเพลินเลยฟาร์มเพลินเลย ไปคลิป ฟาร์มเพลินเลยนะเพื่อนเอ้ย เออเดี๋ยวเราต้องไปเป็นกลุ่มละ ฮายาเตะถอยซะ เบล เฮ้ยไปบนดีกว่า ตอนนี้เราฆ่าไปสักตัวนะ ก็ไม่รู้จะไปทำ <laughs> ไม่รู้จะไปไหน เราอยาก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 จะดันป้อมนะ โอเคโอเค เฮ้ยมันลงกลางว่ะ ใครตีมันก่อน อะไรฟอร์เรนเจ้าชา กูตีนกแม่งเลยตีฟอร์เรนฟอร์เรนหรอฟอร์เรนหรอฟอร์เรนก็ได้แค่นั้นแหละฟอร์เรนหรอฮายาไอ้ไม่ใช่ดินาตายานาตายาหรออุ้ยใครผลักวะ อุ้ยโอเคอันตีทันมาดิมาดิยิงมายิงมาอาแทกอาแทกต่อเว้ยตีต่อเลยตีต่อเลยยอหนอต้องยอหนอ นะทำอะไรไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเรา ฟาร์มคลิปฝั่งมันก่อน คลิปป่ะนะเพื่อหิวของเราให้เต็ม โอ้ต้องดันป้อมแล้วสิ นี่กูทิ้งเพื่อน โอเคโอเคมา มารถกรอบมาแล้วนี่ มาต้องขยันครับศัตรูสักหน่อย ถอยมาถอยมาของไม่พร้อมแล้วเนี่ย เออโอเค มา หายาหายาหายาวิ่งมาหายาวิ่งมา เออ ยกปะโป๊ะโป๊ะปะปะเอ้ยย้อนน้องย้อนมา เออเราจะกลับไปด้านล่าง <laughs> เลนที่เราทิ้งมัน นี่มาเลยอุ้ยเอามีฟอร์เรนอยู่ แหมให้หายาไม่เช็คนี่ผมโดนไปแล้วนะเนี่ย ดันป้อมเถอะดันป้อมนั้นเถอะขอร้องไอ้เหี้ย เห็นแล้วอุจจาตาชิบหาย เอ็นเราดอไปอีกเออ มากลัวตัวนี้เราก็ได้เอานกเอานกรอ ไอ้หิวเลือดไปเลย เฮ้ยกิซี่มา โอ้หลายตัวซะด้วย บวกแม่งเลยบวกมันเลยไอ้ยพิวพิวเก็บไปสองตัว อุ้ยใครผลัก อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เด็กกู โอ้ย เจ้ย อืมตามเมื่อกี้นี่แบบ perfect shot ไอสัตว์ไอ้กระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว กระตุกไอ้เอ้ยแม่ง นี่เซนเซอร์เองแม่งเลย ใจเย็นเลยใช่ไหมเออกูกูใจเย็นอยู่ ใช่ใจเย็นสุดๆขอคลิปขอคลิปนะครับ ระวังตรงนั้น <laughs> เออระวังตรงนั้นระวังไว้ดีเพราะว่า <laughs> อย่าไปแย่ง <laughs> หิว นี่หิว หิวหิวหิว หิวยกสับอ่ะ แย่งไม่ได้หรอกนะ เก็บเหรียญ autopilot นี้ไปด้วยแล้วกัน เฮ้ยมันมังกรป่ะเอาไงดีบ้านเรา ฝั่งเราก็ต้องเอาสักหน่อยละ เอาสักหน่อยแล้วเราต้องได้เราได้เว้ยเออต่อให้เนี่ย เออยิงมาดิ ยิงผมมายิงมากูบอกก็ยิงเออยิงมายิงมาเลยบวกเลยอย่าไปกลัวกูยังไม่ ไม่กลัวเลยตาย โอ้เพื่อนไม่บอกแต่แรกวะ นั่นแหละผมอาจจะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ช็อตที่แล้วแม่งเด้งก่อนไอ้สัตว์โอ้อดเห็นเลยอดเห็นผมแบบ โอ้ เออ damage โอเคตอนนี้เราได้ดาบดาบคีมานะครับผมต่อไปเราจะออกโบนัสโจมตีนะผมเพื่อให้เรา ตีแรงขึ้นนะตีธรรมดาแรงขึ้นเราก็จะดันป้อมกลางแม่งเลย อะไรอะไรอ้าวไม่โดนสักดอกโอ้โหตอนนี้ลวงหลังเข้ามาแล้วจังหวะนี้เอาไงครับโอ้โหผมก็ตีฟอเรนติโน่ไปผมแล้วก็เดินเข้าอย่างชิวๆอันกด ulti สบายใจเฉิบแล้วก็ดันป้อมไปอย่างชิวๆ อุ้ยชิว โอ้ยรถแรงจังวะอือ โอเคผม บวกเสร็จก็ถอยครับ คิวไปเท่าไหร่ไม่รู้ก็ไม่จำโม้ ขอตัวนี้หน่อย เด้งโอ้โหดูครับผมเล่นเด้งได้รัวๆตีปุ๊บเด้งปั๊บตีปุ๊บเด้งปั๊บเออคือแบบมังกรคือแบบ damage คือไม่มีเลยชิปเม ฮึฮึ เออไอสัตว์โอ้ยยังนกอีก <laughs> เปล่าไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนอือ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 เบล ขอตัวนั้น ก็ก็ขอตัวนี้นะ กูบอกขอตัวนี้ไง อืม อ่ะหิวก็ได้ปะ โอ้ยฟ้าร้องรวมกลุ่ม มา <laughs> ให้ยาไปไหนให้ยาไปไหนนี่นี่เด้ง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 โอ้โหเด้งรัวๆฮะจังหวะนี้เลือดเด้งรัวๆโอ้โหโอ้โหแบบมังกรแบบไม่ทันจะได้ตี damage ลดอะเออฟอร์เรนว่ะฟอร์เรนลำโชว์ก็ไม่ไหวนะอืม ยก สับโอ้โหโคตรแรงโอ้คีสองพันสามครับทุกคน ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผม อ้าว อ้าวมันปาบอลใส่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีหรอก อ้าว จังหวะนี้โดนเนี่ย โดนต้องโดนแล้วเออ แล้วใครมาปล่อยมังกรตอนนี้เนี่ย บ้าหรือเปล่า เฮ้ย อะไรครับอุ้ยโรยชนะชนะโอเคดับดับแดงมาแล้ว อ้าว บึ้ม เนี่ยผมโอ้โหตีทีพัน ตีทีขึ้นพันนะครับผมดาบแดงก็สุดยอดจริงๆถอยมาไอสัตว์อุ้ยจะบอกโอ้โหใจเย็นใจเย็น ผมจะไปเคลียร์คลิปตรงนั้นนะผมเพื่อที่จะไปดันป้อมตรงนี้ หรือเปล่าโอ้ยมีคนคิดเหมือนเรา โยะนี่นะขี้แตก ผมจะมาหาสาระจากผมนะ ครอง ผมเล่นไม่เป็นเล่นพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ แบบเออไม่กด skill นี้ไม่เข้าวะ ก็ขออภัยด้วยยังเป็นผู้เล่นมือใหม่นะเล่นมาปีกว่าแล้ว <laughs> อ่าหยอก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  เออเนี่ยเดี๋ยวความสนใจไว้ เดี๋ยวความสนใจฉันจะดันเด็กเรียนเองอ้าวขี้ขี้ซี่ขี้ซี่นี่ไงล่ะขี้ซี่ไปดี ขี้ซี่ไปดีอ้าวอ้าวอีกตัวจะเอาอีกตัวช้า อะอุ้ยเจ็บว่ะ เจ็บหรอแค่นี้ก็จอกน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือตีใช่ไหมเออรถรถเยอะจังเลย <laughs> เอาตายแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีบ้างกันว่ะ อืมยกอ้าว ไปเลยไปเลยไปกันเลยไปเลยไปเลยไปเลย ผมจะหา buff แดงเออตี buff แดงดีกว่า เออจ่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 อเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเยี่ยมเลยเพื่อน thank you โอเค เฮ้ยย้อน ตามตอนย้อน ไม่ต้องเคลียร์ creep เคลียร์ทำไม โดนกูตีอยู่เดี๋ยว เออไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับทุกคน ตอนนี้ฝั่งนั้นเขาได้เริ่มการป้อมอย่างรุนแรงนะ จากตอนแรกเราเสียเปรียบตอนนี้เรามาเรานำนะครับเราเอ้ยไม่สิไม่นำ เราได้เปรียบอยู่นะเพราะว่า เราได้คุมเชิง โอ้กะจะมาปาด <laughs> กะจะเดินมาอยู่ดีปั๊บปั๊บเรียบร้อยอด นี่โอ้โหเดี๋ยวเด้งได้เลยโอ้ยเอ้าพิกซี่ อุ้ย นี่ไงสเต็ปการโจ๊กสุดโนหนึ่งโอ กลับก็ได้ เนี่ยผมอ่ะโอเคไอเทมชิ้นสุดท้ายมาเพื่อที่ เราจะแบบว่าแบบเออแบบแบบว่าแบบว่ามันแบบว่าแบบว่าแบบว่ามันแบบว่า มันมันสเต็ปมันคือสเต็ปไอ้น้องมันคือสเต็ปไอ้น้อง ถอยดีกว่ากูว่าไม่เอา พูดอะไรเนี่ย เอ้ยอ้าวอยู่เอ้ยเอ้ยเอลนอโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บไอ้เชย ทีนี้ <laughs> ทีนี้ไม่ไม่ติดกู งงเออดูแล้วดูแล้วดูแล้ว โอเคใจเย็นเราชนะได้แน่ โอเคแล้วก็ถึงของเต็มก็ฟาร์มเล่นไปก่อนนะผม เนื่องจากว่าเดี๋ยวเผื่อไว้แบบ ปรับเปลี่ยนของอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบ ก็โอ้โหคือสนิทเราคือแรงมากเลยทุกคน สนิทเราคือแรงจัดๆนะไอเทมก็ครบแล้วเดี๋ยวผมจะขายนี้ทิ้งไปแล้วเราจะมาออกอะไรดีนะ เพื่อลองพี่เลนนะ ลองพี่เลน เอ้ยออกนี่ดีไหม ดูดเลือดดูดเลือดแรงขึ้นขึ้น ดูดเลือดแรงไปอีกอ่ะแบบตีปุ๊บปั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 บ จากจากที่บอกเมื่อกี้แล้วก็พอจะรู้นะอืมว่าผมแบบ แข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะเออไม่อยากจะโม่เนาะ ถ้าเราขายรถเกาะรถเกาะขายโอเคขายแม่งเลยแล้วก็ ซื้อมาเลยครับผมมาดาบดาบเขียวดูดเลือด ว่ามันจะดูดแรงแค่ไหนเอ้ยยุ่งอะไรมังกรกู นี่ออกไป อันนะมาตีมังกรอีกไอ้นี่ เรียบร้อย เจอ <laughs> นี่คือผลการตีมังกร ตรูฟาเลนอย่างหนึ่งหนึ่งกระเป๋าฟาเลน โอ้ยกระตุก เอ้ยมังกรไม่มังกรแตก คือเขาจะบอกกันแล้วใช่ไหมบอกก็บอกดิวะบอกก็บอกเลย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 เออเออไม่มีใครบอกกูเลยเยี่ยมจริงๆ อ๋อถอยถอยเขาบอกถอยโอเคโอเคเราไม่รีบเรารีบเกินอ่ะเนาะเออกูแม่งรีบไม่ดีเลยนิสัยไม่ดี เนาะ มาโบโบโบโอ้ยเอ้ยเออว่ะ เราถ้าเราออก ดูดเลือดทั้งหมด เออคิดอะไรพี่เล็กกูเนี่ย โบโบโบโอ้โห ทั้งขี้แรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดแรงขึ้นนะ ดูดเลือดทีดูดเลือดเป็นร้อยอ่ะเออทุกคน คือดีมากเลยที่เคิร์น ลงไปได้แล้วไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย แค่นี้กระจอกมากเลยนี่ผมมีฮิว ฮิวเอ้ยดักปลาดักปลาล้ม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  นะครับก็รอจังหวะที่เพื่อนเขากำลังจะบวกนะผมรอ รอไป อะไรย้อนต่ออะไรอ่ะเออไม่เห็นเจ็บเลย โอ้ยติดหินอีกแกโอ้ กูเหนื่อยใจ มีซิปนะ <laughs> บอกเลย คีบเต็มเบิร์น โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครเห็นอะไรแปลกๆใครพุ่งไปเมื่อกี้น่ะ ไม่รอดนั่นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวปิดท้ายเองครับพี่น้อง เชื่อมาแต่มองดู มองดูอยู่ในป้อมก็ไม่รอดหรอกกูบอกเลย อยู่ในป้อมก็ไม่รอดบอกเลยอยู่ในป้อมก็ไม่รอดตีตีสิเออ ถอยแยะ โอ้โหอยู่ในป้อมก็ไม่รอดก็พูดแค่นี้ เย่เสียงกลับมาแล้วหลังจากที่บาร์กนะทุกคนวู้ <laughs> ก็